สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 25 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 52 54 57 58 80 81 82 85 87 458 582 470 แล้วก็ 158 จับคู่ก็ 58 85 70 07 50 05 78 87 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ต่อไปพิเศษ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 52 54 56 58 59 90 91 92 93 95 96 98 898 698 593 582 จับคู่ก็ 58 85 69 96 89 98 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดี ต่อไปปกติ 80 81 82 84 85 87 70 71 73 75 78 79 387 310 870 381 จับคู่ก็ 8118 7007 0110 1771 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP 7 กับ 0 9 กับ 2 70 71 72 74 79 01 02 04 07 09 20 74 71 972 704 จับคู่ก็ 70 07 92 29 02 20 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะนี่ แต่ละแนวทางนะ แต่ที่เราเน้นให้วันนี้เราเน้นให้8นะคะ8กับ5 7กับ0เนาะ จับคู่ลุ้นแต่ละแนวทาง ระหว่างพิเศษมันจะมาเข้าเฉพาะกิจเด้อแต่ว่ามัน5กับ8 7กับ0มันต่างกัน7กับ0 6กับ9เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ